สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ มาหาเห็ดครับผม วันศุกร์เรามาแล้วเราได้เห็ดระโงกอยู่ป่านี้แหละ วันนี้วัน
อาทิตย์
อาทิตย์ก็เลยลองมาซ้ำดูครับ เพราะว่าวันนั้นเรา เจอมันเป็นตุ่มๆไว้
นี่เห็ดอะไร เห็ดถ่าน เห็ดถ่านป่ะ
นี่เห็ดดอกนี่เห็ดอะไรไม่รู้
เนี่ย เนี่ย เห็ดถ่าน
นี่ครับ
นี่มีดอก
นู้นอีกดอกหนึ่ง ขาวๆนะครับ เรื่องเห็ดอะไรไปครับเดี๋ยวเดินดูแถวนี้ก่อน
ก็เห็ดดิน
พี่น้อง มันแก่แล้วพี่น้องแต่ว่า มันเห็ดอะไรไม่รู้
เห็ดดิน
ออกตั้งหลายดอกแล้วนี่ อ่ะลองมาเก็บดูดิ เก็บไปถามก็ เราไม่รู้จักเห็ดนะครับแต่ว่าไอ้ที่ว่าพูดว่าเซียนเซียนนะคือเรา พูดกันเล่นสนุกสนานนะครับ
เล่น
แต่จริงๆเราไม่รู้จักเห็ด เห็ดเผาะนะรู้จักอยู่ ตอนนี้ก็รู้จักเห็ดระโงกแต่อันนี้ ไม่รู้เห็ดอะไรออกเยอะอยู่ครับ
มันแก่แล้ว
ไม่รู้ว่าเขาเห็นแล้วเขาไม่เอาหรือเปล่าไม่รู้นะ
แก่แล้วอย่าเอาเลยอันเนี้ย เอาดอกนี้ดอกเดียว
นี่ดอกนึงเห็นปะ
แก่
เหรอ เอาไปพอได้ถามเขาครับว่ามันเป็นเห็ดอะไรเราก็
คราวหน้าจะได้รู้
คราวหน้าจะได้รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร นู่นอีกดอกนึงข้างในนู่นนะ
ฮะ อันนี้ของเขา
มัน ดอกนึงข้างใน
โอ้ โคนมันตันนะ แต่มันหอม
เก็บไปก่อนไปถามเขาเลือกออกเอา พี่น้อง ดูความสวยงามครับผม นี่ครับเอาใบไม้ปิดไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ นี่ ยังอยู่ แต่ว่าฝั่งโน้นก็ปิดไว้เหมือนกัน
ไปแล้ว
ฝั่งโน้นไปแล้ว
เขาไม่เห็นฝั่งนี้
ฝั่งนี้เขาไม่เห็น
อ๋อโอเคกำลังมากิน
โงกขาวนะครับผม วันนั้นมามันยังเป็นไข่อยู่เลยไม่เก็บมันสุก แสดงว่าอันนี้เป็นเห็ดเรา เขาไม่เจอ อันนั้นละโงก ไข่ละโงก ละโงกอะไรนะละโงกเหลืองเนาะก็ปิดไว้อยู่ แล้วเผื่อวันนี้เผื่อเหลือนะครับ ไปเดินดู พี่น้อง เห็ดอะไรเนาะ
เห็ดถ่าน เนี่ยเห็ดถ่าน
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็ดำเนาะ
เดี๋ยวก็ดำ
แต่ว่ามีแมงกินอันนั้นหน้าวัวเนาะ นี่เป็นหน้าวัวนะครับ
หน้าวัว
อร่อยเหมือนกันนะครับหน้าวัว
นี่เห็ดถ่าน
อันนี้มีแมงกินนะครับ แต่ตอนนี้ลิ้นกินหัว
เก็บให้ เอาป่ะ
พี่น้อง
เห็ดเรายังอยู่
ละโงกเหลืองดอกแรกวันนี้ครับ <coughs> มดก็อยากกินเนาะ มดลืมเลย เห็ดยางนะครับที่เราเก็บมาถามชาวบ้านเขาแล้ว
กินไม่ได้
กินไม่ได้ครับทิ้งแล้วอันนี้
พิ้ว
เจ้าถิ่น พี่น้อง ดูความสวยงามนะครับ เรานึกว่าจะไม่เจอซะแล้วครับ
ออกแล้วนะ
นี่
หยุดกันปุ๊บ
หนึ่งดอก นี่อีกนะครับ เห็นรอยเขาเดินหากัน เละไปหมดเลยครับนี่ รู้แล้วว่ามันออกป่าอะไร ป่าเนี้ยครับเฮ้ย เนี่ยป่าอะไร
ต้นนี้เนี่ย
ต้นจิกต้นเต็งอะไรเขาเนี่ยครับ นี่ ต้องเดินหาป่าแบบนี้แหละ เป็นหย่อมๆเจอแน่นอนนี่ ตะกร้าอยู่ข้างหลังนะ
โอ้ อะไรเนี่ย
ไม่ต้องเอาฐานมัน มา ขยับเข้ามา ตะกร้ามาเลยนะ
ได้แล้วเอามา
ไม้วางไว้นั่นเนี่ย พี่น้องนี่ ข้างในอีกนะพี่น้อง มาทำตรงนี้ นู่นนู่นเห็นไหม
เห็น
นู่นพี่น้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับนู่น ออกกันเป็นแพไปนู่นเลย
รอยคนก็เดินไปตรงนี้เองอะเนี่ย
ใช่กันแล้วแต่ใครจะเห็นไง
แล้วแต่
เนี่ยตรงเนี้ยเขาหากัน โอ้ดอกเล็กเอาวะ
นี่ คือบอกแย่งของกินเนี่ย ก็อร่อยนะ หลุดเลย โอ้โห
นึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ววันนี้ ของสวยของงาม ครับ
คือการมากิน
กิ้งกือเร็วกว่าเราอีก
เที่ยวนี้
กิ้งกือก็อยากกินเนาะ เหลืองๆสวยๆครับผม
โดนลูกตือด้วย โทษโทษโทษ
หนังเหนียวมีดฟันไม่เข้าหรอก นี่ครับ กลุ่มหนึ่งครับ โอ้นี่ไข่มันอยู่นี่ นี่ไข่มันนะครับนี่ มันเหยียบ ดอก เปิดขึ้นดูด้วย นี่รอยเขาเอานะเนี่ย ตะกร้า
แสดงว่าเขามาย่ำหาให้เจอโอ้ยถึงนู่น
สวยงามครับผม ไข่ไอ้นั่นมันเปลือกไข่มัน ไว้ก่อน นี่อันนั้น ไข่มันก้าวนะครับ จะบาน
เดี๋ยวมันเดียวได้
ยังไม่มีเพื่อน ขุดขี้ดินดุน ดินหมู
เหยียบอีก
นี่ หมูนี้มันจะเกิดน่าจะเกิดที่หลัง ที่เขาหาเจอไป เพราะมีรอยหัก นี่เห็นไหมครับ มีรอยหัก ไอ้กิ่งไม้หา
อุ้ยหักเลย โดนมือ นี่
นี่ครับดูกลุ่มนี้ นี่อยู่ใต้ต้นอะไร ต้นแดง
ชำนาญการต้นไม้
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
แล้วเนี่ย เอาใส่ให้หน่อย
โอ้ยุง ยุงกัดหู
สวย ถึงจัง
กลุ่มนี้กด ถ่ายรูปหน่อย จริงจริงเจ้าของที่เขาก็บอกนะว่าหลานเขาเดินทางนี้เนาะ
เขาก็บอกแล้ว แต่เราก็ยังดื้อมา
เขาบอกว่าหลานเขาได้แถวนี้
ก็นั่นแหละ
เราก็เลยลองมาดู
ได้แล้วก็หมายถึงเขาหาแล้ว อาจจะไม่มี
เลี้ยงใหม่ไหม เลี้ยงใหม่ไหมมาเลี้ยงหน่อยนะ
เขาที่ไม่เลี้ยงให้
ยุงกัด
ดูสิหักเลย
กลุ่มเดียวเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย
เจออีกกลุ่มท่าหน้า ขออีกสักกลุ่มเถอะนะคะ
โอ้ยุง
สวยไหม
เราลองเดินเลาะดูแถวนี้ก่อนครับ พี่น้องระโงกขาวครับผม สวยงาม
ไปเดี๋ยวอีกแล้ว เขาทิ้งไว้ไหนอะ ไฟเขาอะ
เฮ้ยตกใจนึกว่าเหยียบเห็ด นี่เห็ดอะไรเห็ดไข่เหรอ เห็ดอะไรหน้าวัว
ไม่ว่ะ
ใช่ไหม อันนี้ยากันยุงเรานะครับ
หน้าวัวหรือเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่
เอางูเหลืองดอกหนึ่งพี่น้องนะ
นี่ไง
เห็ดไข่
นี่
โอ้สองสาม เอาสามไข่เอาเลย เพราะพรุ่งนี้เราไม่ได้มา แต่ว่าไข่ขนาดนี้ก็กินได้แล้ว
กินได้ ไข่ใหญ่
เพราะว่าเคยเอาไปรอบที่แล้ว
อร่อย
กินได้แล้วครับ ไข่ไม่ไข่ พี่น้อง เจออีกหมูครับผม หมูนี้บานนะโอ้ นี่ ดูดิจะพอได้ไหมหมูนี้
ได้
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ <coughs> มีคนหาแต่ว่าเขาไม่น่าจะมาถึงทางนี้ ถ้ามาถึงทางนี้ก็ต้อง เขาต้องไปแล้วล่ะ
เด็ดอะไรนะ ที่เราเห็นขาวๆนี่ค่ะ ยากันยุงเหรอ
เจอไปสองหมู่ ใกล้เต็มแล้วพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น เห็ดอะไรหน้าวัว
มันเข้าไปในหูเลยอะ
เดี๋ยวค่อยจุดยากันยุง น้องเห็ดหน้าวัว เดี๋ยวจุดยากันยุงแป๊บหนึ่ง พี่น้องเจออีก2 หมู่ครับผม หมู่นี้5 ดอก หมู่นี้1 ดอกว้าว
นี่ก็จะไม่เจอเขาแล้ว
มันออกไม่แน่นอนจริงๆเนาะ
ค่ะ
เนี่ยดู
จ้า
ว่าแต่ว่ามีต้นที่นี่ ใบใหญ่
จ้า
ตาต้าอยู่ไหน ตาต้าอยู่นี่
เอาไม้มาด้วยนะเดี๋ยวก็หลง ไม้อะ
ไม้เขาวางไว้นู่นเนี่ย
ไม่รู้เหรอ อ๋อ
ยุงกัดหู
ควรขึ้นยาก
อ้าว ไม่ได้ลากเลย
ไม่ได้
ต้นหญ้าบางหัวยุงก็เยอะพี่น้องเลย ไกลละไกลเต็มตะต้าละ
ใกล้ความจริงละ
เห็ดละงากก็มีนะพี่น้อง
อันนั้นอะไร
นี่ละงากครับผม ดูแล้วละงากมันจะเป็น ตรงมันจะเป็นคำๆครับไว้ใส่ยุงกัดหู ที่แรกก็ไม่รู้หรอก ถาม
เก็บอย่างเดียว
เก็บไปถามเขา ถึงรู้ นี่ครับอีกหมู่หนึ่ง งามงาม
โอ้อวบ เธอช่างอวบอะไรเช่นนี้หนอ
ไกลแล้วไกลแล้วไกลเป็นความจริงแล้ว โอ้ย ดินเยอะพี่น้องขนาดทายามองจนหูชาไปหมดแล้วมันยังเอาไม่อยู่เลย จุดนี้8 ดอกนะครับ มีไข่มันด้วยไข่ข้าว นั่นไข่มัน วันนี้หมานระโงกเหลืองนะครับพี่น้องระโงกขาวได้3ดอกมั้ง แล้วก็เห็ดหน้าวัวป่าปลายหมานเห็ดอะไรก็เอาพี่น้องเอ้ย เพิ่งหัดเก็บเห็ดนะครับ แต่ที่บอกว่าเซียนเซียน <laughs> พูดกันเล่น พูดกันเล่นนะครับขำๆไม่ได้เซียนนะครับ ขำๆไม่ใช่ โอ้นี่ เห็ดหน้าวัว อ๋อไม่ออกใกล้ๆกัน
เยอะไหม
2ดอก ดอกนี้จะโดนหนอน รับประทานไปหน่อยนะ หน้าวัวถ้าดอกไหนสวยๆตันๆเนาะ
อืม
เขียวกรอบกรอบกรอบ
อืม
แต่ตรงนี้ยุงลายโอ้โห ได้เลือดเลย เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับ เราเตรียมตัวกลับแล้วครับ ถือว่าหมานครับวันนี้หมานเห็ดหน้าวัว นี่
เห็ดระโงกเหลือง
เห็ดระโงกเหลือง
อยู่ข้างล่างเต็มเลย
เห็ดระโงกขาวได้ประมาณ3ดอกครับ ก็เห็ด ทาน คลิปนี้ก็คงลาแค่นี้ครับผม คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับอย่าลืมครับผมชื่นชอบคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่นะครับผม เช้านี้ก็ไปขายผ้ามาสายๆมาถึงหมายก็ประมาณ10โมงเท่าไหร่นะ10 โมงกว่าแล้วมั้ง10 โมงครึ่งนี่แหละครับจำไม่ได้ <laughs> ครับผมคลิปนี้ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
เฟซไม่ลงเหรอ
ลง